เฮ้ย อืม
จับหน่อยค่ะน้องอืม
ไว้
อืม
อยู่ตรงไหนอะ
หาอะไรอยู่เนี่ย
Remote อะสิพี่แบงค์ไม่รู้เอาไว้ตรงไหนอะนั่งทับหรือเปล่าเดี๋ยวดูสิ
อืม
โอ้ย
<laughs> เธอนี่
หาตั้งนานแล้วนั่นเนี่ย
อืม
อ้าวหา Remote เจอแล้วเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน VIERA Remote ใช้บนแท็บเล็ต Android ใช้คุมเครื่องได้เลย
โห
อืม
นี่ก็ใช้แทน Remote ได้เลยดิ
อืม ใช่ เนี่ย เธอจะเพิ่มเสียงลดเสียง เธอจะเปลี่ยนช่อง จะเข้าเมนูได้หมดเลย
อืม
หรือว่าถ้าเกิดก้อยชอบเอ่อเล่นเกมบนเครื่องทีวีอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันมีฟังก์ชันชื่อ Gamepad Control
อืม
ตัวเนี้ยก็ใช้แทนจอยเกมได้เลยเห็นปะ
เฮ้ยโหย
เนี่ยก็เล่นได้เลยเห็นปะ
โหยเจ๋งอ่ะพี่แบงค์สุดยอดเลยอ่ะ
เออ แล้วมันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่เหมาะกับคนบ้าถ่ายรูปอย่างเธอด้วย
อืม
เรียกว่า Media Flick ตัวเนี้ยคือถ้าเกิดเรามีรูปอยู่ใน Android Tablet อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็คลิกปุ๊บเลือกรูปแล้วก็คลิกค้างไว้เนาะ
อืม เออ
เลื่อนขึ้นไปข้างบนเงี้ยปุ๊บรูปมันจะถูกส่งขึ้นไปบนจอ Viera ทันทีเลย
ใช่มาแล้วอ่ะ
เห็นปะ น้องสาวพี่น่ารัก
น่ารัก
เธอนี่เธอจริง เนี่ยเราถ้าเกิดไม่ใช่ภาพอย่างเดียวนะคะ เป็นเพลงหรือเป็นวิดีโอก็ส่งขึ้นไปเล่นได้เหมือนกัน
อืม
อืม
อ๋อเอ๊ะแต่พี่แบงค์แสดงว่าไฟล์ในมือถือก้อยใช่ไหมหรือว่าในแท็บเล็ตของก้อยเนี่ยสามารถเล่นบน
อือฮึ
Viera ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียบสายอะไรเลยนี่นะ
ใช่ค่ะ มันก็ขึ้นไปเล่นได้เลยทันที
โอ้โหสุด
ไม่แค่นั้นนะ
อืม
มันสามารถเซฟลงมาได้ด้วย
จริงปะ
ค่ะ สมมุติว่าพี่ส่งรูปขึ้นไปอย่างนี้ใช่ป่ะคะ
อุ้ย
แล้วเราชอบรูปเนี้ย
อืม
เราก็สามารถใช้โทรศัพท์เรากดเซฟปุ๊บรูปเนี่ยมันก็จะถูกส่งจากเครื่องพี่นะ
อืม
ขึ้นมาที่เครื่องเราได้เลย
เออ
เซฟไปเลย
หุยสะดวกมากๆเลยอะ
มาก
แล้วถ้าไฟล์ YouTube ล่ะดูได้เปล่า
YouTube ก็ได้
ไหนไหนดูสิ
นี่ตัวนี้มันจะชื่ออีกฟังก์ชันหนึ่งชื่อ browser linkage นะคะคือไม่ใช่
เออ
YouTube อย่างเดียวนะจะเป็น Google Facebook อะไรได้หมดเนี่ยสมมติเป็น
อืม
YouTube นะคะ ก็คลิกค้างแล้วก็ลากขึ้นไป เหมือนกันเลย
ไหนไหนไหนลองเล่นลองเล่น
ไหนลองดูซิ อ่า
ปึ๊บ
ลากขึ้นไป วืบ เห็นปะ ปุ๊บ มันก็ขึ้นไปโชว์โชว์บนจอเลยทันทีเห็นปะ
เฮ้ย มาแล้วอ่ะเอ้ยใช่ใช่
และที่สำคัญนะ ถ้าเธอจะเปลี่ยนคลิปอะไรอย่างงี้นะคะเธอสามารถเปลี่ยนพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็ใช้ตัวนี้พิมพ์บังคับแทนเมาส์ได้เลยทันที
โอ้โหย
ง่ายปะล่ะ
แต่ก้อยไม่ได้ใช้ Android นะสิ
ใช้อะไรคะ
ไอโฟน เนี่ย
iPhone ก็ได้จะเป็น iPhone iPod iPad ได้หมดเลย
อืม เออ เออ
นะคะ ไปโหลดที่ App Store พิมพ์ Viera เว้นวรรค
อ๋อ
Remote นะคะแล้วก็ดาวน์โหลดฟรี
อืม งั้นโหลดเลยดีกว่า เดี๋ยวลองใช้เลยเดี๋ยวลองใช้ได้
เอ้า เธอ Remote ก็อยู่นี่ก้อย
อุ๊ยได้แล้วอ่ะ
ก้อยคะ
นี่
Remote
นี่ก็ Remote เหมือนกัน
<laughs> ไม่สนใจเลยดูสิเจอ Remote ก็ไม่เอาเนี่ย
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ย